อัดยัง สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาวิดพื้นนั่นเองนะคะ ก็มีหลากหลายระดับให้เลือกแล้วกันนะคะ เอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับความสามารถแล้วก็พละกำลังของตัวเองนะคะ
ส่วนระดับต่อไป
ไปนะคะ ก็จะเป็นระดับพื้นราบเลยนะคะ ยากขึ้นมานิดนึง ที่บอกว่าท่านไหนไม่ไหวก็เอาเข่าลงนะคะ ท่านไหนไหวก็ตั้งท่าเริ่มต้นที่แพลงก์นะคะ แล้วก็จากนั้น 1 2 3 4 5 ชึบชึบ 1 2 3 4 5 ก็คือเราจะต้องให้ส่วนบนเนี่ยสูงกว่าส่วนล่างคือขาของเรา จากนั้น ช่วยขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือเอาเข่าลงนะคะ แล้วก็ อันนี้พยายามอย่าให้แบบเนี้ยนะ อันตรายไม่เอานะ ลงค่ะ สังเกตแขนเราจะไม่ได้งออย่างนี้ เราจะ โอเคไประดับต่อไปนะคะก็คือจะ ไม่งอเข่าแล้วไม่เอาเข่าลงแล้ว เราก็ 1 2 3นะคะ เก่งมาก